Honda City Hatchback คันนี้นะครับตัว RS ก่อนติดตั้งหน้าตาจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนเนาะแล้วงานหลังติดตั้งเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับประมาณนี้ อันนี้คือของคู่ตัวแล้วเดี๋ยวติดชุดแต่งของ Rs sport ลงไปนะครับ Honda City ตัว Fastback นะครับหรือรุ่น 5 ประตูปี 2021 คันนี้นะครับมาติดเป็นตัวของ ชุดแต่ง Rs sport เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง โดยชุดแต่งตัวนี้นะครับจะเน้นไปทางด้านสีดำตัดแดงนะครับเพื่อเพิ่มดีไซน์สปอร์ตให้กับตัวรถรวมไปถึงนะครับตัดลงตัวกับรุ่น RS อีกด้วยนะครับเพราะ RS นะครับเขาจะใช้สีดำเงานะครับตัดกับสีแดงนั่นเองเดี๋ยวเราลองไปดูชิ้นงานใกล้ๆกันนะครับ ชิ้นงานใกล้ๆนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวของชิ้นงานนะครับมีความเรียบเนียนและสีนะครับมีความใกล้เคียงกับตัวรถได้มากที่สุด แนะนำควรติดสเกิร์ตตอนไหนดีนะครับแนะนำว่าถ้าออกจากศูนย์นะครับหรือ ก่อนนะครับหรือระยะเวลาประมาณไม่เกินปีแนะนำให้ติดเลยนะครับจะได้สีที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับเป็นเพราะว่าอะไรนะครับสีของตัวนี้นะครับทำตามรหัสสีของตัวรถนะครับก็จะได้ความใกล้เคียงถึง 98% นะครับ รวมไปถึงนะครับถ้าใครกลัวสเกิร์ตนะครับจะทำให้ตัวรถเป็นรอยนะครับเรามียางในการกันรอยให้เรียบร้อยเลยนะครับทำให้ตัวของสเกิร์ตแล้วก็ตัวของคู่ตัวรถไม่กระทบกันนั่นเอง ส่วนตัวนี้นะครับใช้กาว 3M เฉพาะนะครับเอาไว้ติด กับตัวรถยนต์โดยเฉพาะเลยจะทำให้ไม่เป็นรอยนั่นเองนะครับแล้วก็มีการยึด2จุดแบบนี้นะครับ ของทุกชิ้นนะครับ ยึดตามจุดเดิมของคู่ตัวรถนะครับ โอเคสำหรับใครเห็นไฟ daylight ข้างหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โดยการสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าไฟ daylight จะขึ้นมาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตัวนี้นะครับพอเปิดไฟ daylight แล้วนะครับไฟ daylight ข้างบนก็คือจะติดแบบนี้นะครับอันนี้เป็นของคู่ตัวส่วนตัวนี้นะครับเป็นของที่ติดใหม่นะครับมากับสเกิร์ตจะสังเกตได้ว่ามันดูตัดกันได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ เสริมความหล่อให้กับสเกิร์ตหรือตัวรถได้เป็นอย่างมากนะครับสำหรับไฟ daylight สำหรับชิ้นข้างนะครับเราลองมาดูใกล้ๆกันก่อนเลย ตัวของชิ้นข้างนะครับก็คอนเซปต์คือเน้นดำตัดแดงนะครับ เขาทำให้ชิ้นข้างนะครับดูลงตัวกับชิ้นหน้าและชิ้นหลังนั่นเอง ตัวนี้นะครับก็ใช้ขั้นตอนการติดตั้งใกล้เคียงกับข้างหน้าเลยนะครับ สำหรับชิ้นหลังเนี่ยมีคนถามเรื่องเซ็นเซอร์ค่อนข้างเยอะนะครับว่าสามารถใช้เซ็นเซอร์คู่ตัวได้ไหมเนี่ย หรือถ้าเราติดเซ็นเซอร์ใหม่ยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ไอตัวนี้นะครับไม่รบกวนการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งมันห่างกันมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นท่อคู่สวยงามมากๆส่วนท่อจริงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ท่อจริงอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเราติดปลายท่อเพื่อทำให้ควันนะครับลงข้างล่างทำไมต้องทำให้ควันลงข้างล่างนะครับควันมันมีความร้อนทำให้สเกิร์ตไหม้ได้ง่ายนะครับก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่ได้ดัดแปลงนะครับอันนี้คือติดปลายท่อเสริมเฉยๆเนาะ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับคันนี้เนาะพอเราอยากได้สาย clean ๆเนี่ยเราก็เลยแนะนำฟิล์มกันรอยของ Arctic ไปเนาะเพื่อจะทำให้ตัวของ รถนะดู clean มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูเรียบหรูแต่ป้องกันได้จริงนะครับสำหรับฟิล์ม Arctic เนาะฟิล์มกันรอยนะครับถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับติดต่อ ร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมาก